ทาง Morris เขาให้ชื่อว่าเป็นทรง New Yorker Style ก็ในการ scallop มันเนี่ยทำให้พื้นผิวสัมผัสเวลาเขาสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน แล้วแต่จุดว่าเขา scallop มาช่วงไหน โทนเสียงโดยรวมผมจะพูดเป็น 3 คำแล้วกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็อยู่กับ Morris เช่นเคยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น Performer Edition Series นะครับ เป็นงานผลิตจีน ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Morris Y023MH นะครับผม ก็ดูภายนอกนะครับ ก็เป็นทรง parlor ที่แบบย้อนยุคหน่อยปะ
ก็จะเป็นทรง parlor นะครับผม แต่ว่าทาง Morris เขาให้ชื่อว่าเป็นทรง New Yorker Style นะครับ งานค่อนข้างที่จะสวยเลย
คมเข้มเลยอันนี้
ใช่ครับ จะเป็นลายเส้นดำวิ่งรอบตัวนะครับผม ตัดสลับด้วยขอบขาวของด้านข้าง สเปคก็ตัวนี้จะเป็นไม้ Mahogany ทั้งตัวเลย แต่ว่าจะเป็น top solid Mahogany แค่ไม้หน้าเท่านั้น
ครับผม
ส่วนด้านข้างด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น Mahogany คอก็เป็น Nato แต่ทำสีให้ใกล้เคียงกับ Mahogany เลย โดยการที่เขาจะ fade สีเข้าไปจนถึงตรงคอ พวก dot หรือ inlay เนี่ยก็จะเป็นออฟเซ็ตเหมือนเดิมเลย จะเป็น dot ที่อยู่ตรงข้างบน ไม่ได้อยู่ตรงกลางเป็นสไตล์ของเขา Fingerboard กับตัว bridge เขาเนี่ยเป็นไม้ Engineering wood นะครับผม ก็จะเป็นไม้แท้ไม้จริงๆเลยตรงผิวสัมผัสด้านบน ส่วนชั้นอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นพวกไม้ยางพาราหรืออะไรก็ได้ที่มันผสมเข้าไปจนได้เป็นชิ้นนี้ขึ้นมาครับ ส่วนต่อไปเป็นพวก nut กับ saddle นะครับผม ก็จะเป็นวัสดุ NUBONE ก็จะเป็นกระดูกสังเคราะห์ที่เอามาทดแทนกระดูก ก็จะมีเสียงที่ดังมากขึ้นแล้วก็ harmonic ชัดเจนขึ้นนะครับผม หมุดหรือ pin ก็เป็น ABS นะครับ pin สีดำ
มาดูส่วนหัวบ้างนะครับ ตรงหัวนะครับก็เขียนเป็นโลโก้ Morris วัสดุเป็น abalone เลยนะ
ครับผม
ข้างหลังก็เป็น Open Gear นะครับ แต่ตัว knob จะเป็นสีครีม
ตัว knob เขาจะทำให้เป็นสไตล์แบบวินเทจวินเทจหน่อยโอเคครับ ต่อไปเป็นโครงสร้างด้านในนะครับผม โครงสร้างด้านในเนี่ยก็เป็น X bracing แล้วก็มีการ scallop มานะครับผม ก็ในการ scallop มันเนี่ยทำให้พื้นผิวสัมผัสเวลาเขาสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน แล้วแต่จุดว่าเขา scallop มาช่วงไหน แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นการมาแบบ leather base จะมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าจะมีการ scallop มาด้วยนะครับ
ไม่ใช่ทุกตัวนะที่ scallop ด้านหลังเนี่ยตัวนี้พิเศษหน่อย สเปคคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาฟังการเล่นแล้วก็พร้อมสรุปความรู้สึกหลังเล่นกัน
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเล่น Picking บวก Strum Chord นะครับผม ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่ลองมาแล้วก็สไตล์ของเขาเนี่ยก็อย่างที่เห็นกันคือเขาเป็น Mahogany ทั้งตัว เสียงเนี่ยได้โทนหนาใสอยู่แล้ว แล้วบวกกับที่เขามีการ scallop ตัวไม้ด้านหลังมาทำให้เสียงมันค่อนข้างที่จะแบบมีความกังวานมากกว่าเดิม อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็เวลาเล่น strum คอร์ดเข้าไปเนี่ยเสียงค่อนข้างที่จะดังกว่าทรง parlor ปกติทั่วไปเลย แล้วก็เวลาเล่นแบบ picking อ่ะหัวโน้ตค่อนข้างชัดเจนมากครับ แล้วก็มีความใสของโทนเสียงค่อนข้างเยอะเลย โทนเสียงโดยรวมผมจะพูดเป็น 3 คำแล้วกันครับ หนา อุ่น และใส ตัวนี้ก็อย่างที่เขาบอกว่าเป็นทรง New Yorker Style หรือทรง parlor นะครับ หน้าตาเขาเป็นน้ำเต้าแบบนี้
อืม
เป็นทรงตัวเล็กเหมาะกับคนตัวเล็กมากๆ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบพกพากีตาร์ออกไปเล่นนอกสถานที่นะครับ
อืม ผู้หญิงหรือจริงๆผู้ชายก็ได้แหละอย่างผมเนี่ยได้อย่างเงี้ย
สบายครับ
แล้วก็คนที่แบบชอบเล่นโน้ตเยอะๆหน่อยเน้นโน้ตชัดๆหรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบสายคลาสสิกที่แบบเกาๆอะไรประมาณนั้นอ่ะ
หรือไม่ก็ช่วงเวลาผ่อนคลายหยิบมาเล่นเกาเล่นอะไรก็เพลินดีครับ
ถ้ามาเล่น parlor เนี่ยเหมาะเลย ก็เป็นงาน China ที่ดูดีอีกตัวเลยนะสำหรับ Morris แบรนด์ทางญี่ปุ่นนะครับผมตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง QC นะเขามีการตรวจจากบริษัทแม่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเก็บงานเก็บอะไรมาเรียบร้อยอยู่แล้วนะ
ครับ
ถ้าใครสนใจก็เข้ามาลองกันได้ทุกสาขานะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ